กลับมาข่าวเช้าช่วงนี้นะคะมาติดตามนะคะความสามารถของเด็กไทยที่ไปคว้ารางวัลนะคะได้ที่ประเทศตุรกีด้วยนะคะโดยทางด้านของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ต้อนรับนักเรียนไทยค่ะที่คว้า2เหรียญทองจากการเสนอผลงานนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ค่ะ ICYS 2015 ที่ประเทศตุรกีด้วยค่ะคณะผู้แทนประเทศไทยที่ได้รับรางวัลการนำเสนอผลงานจากงาน ICYS 2015 จำนวน 6 คนที่เข้าร่วมการประชุมนานาชาตินักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ครั้งที่ 22 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 เมษายน 2558 ที่เมืองอิลเมีย สาธารณรัฐตุรกีเมื่อวานนี้เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิด้วยเที่ยวบิน TG 7542 โดยมีคณะสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท พร้อมด้วยญาติมารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นที่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิโดยผลการแข่งขันนักเรียนไทยคว้าเหรียญทอง 2 รางวัลสาขาวิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อมจากนางสาวคัทริยาพรหมดอนกอยและนางสาวรุ่งฤดีบุญปันเหรียญเงิน 1 รางวัลสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพจากนางสาวกฤษณฐาปภาวินนรกุลเหรียญทองแดง 2 รางวัลประกอบด้วยสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพจากนายชวินบัวศักดิ์และสาขาฟิสิกส์จากนายชรัตน์ลิ่วสิริรัตน์และรางวัลโปสเตอร์ยอดเยี่ยม 1 รางวัลสาขาคณิตศาสตร์จากนายวรินทร์โรจนกรินทร์โดยมีประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 25 ประเทศด้วยกันค่ะ